เสียงพิณเสียงแคนเจ้าเป็นสัญญาณนำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน รายการที่หยิบยกเอาเรื่องราวของชุมชนหมู่บ้าน ที่มีการพัฒนายกระดับจากความเป็นหมู่บ้านธรรมดา มาเป็นชุมชนตลาด เอิ่นว่า มีความเจริญควบคู่ไปกับชุมชนหลักหรือว่าโตอำเภอนั่นแหละครับ นำเอามาเสนอถึงความเป็นไปเป็นมาของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ตั้งแต่มีการตั้งบ้านจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน หลายๆท้องที่ช่วงนี้ก็ประสบ กับภัยน้ำท่วมกันครับพี่น้อง โดยอิทธิพลของพายุโนรู ในช่วงบ่กี่มื้อที่ผ่านมา ก็ ขอเป็นกำลังอกกำลังใจให้พี่ให้น้องครับ อดทนต่อสู้ ให้เหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ผ่านไปโดยเร็ววัน ให้น้ำบกน้ำลดเข้าในไร่ในนาเฮากะสิได้ฟื้นโต ช่วงนี้แห่งเป็นช่วงระวัง ตั้งท้องสิถอดห่วง จังแม่นอุกเนาะครับพี่น้อง เจ้าไร่เจ้านาเฮา บ่แล้งกะท่วมความพอดีจังแม่นหายาก คันเว้าเรื่องกับธรรมชาติ สู้กันต่อไปครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเลาะเบิงตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา สำหรับตำบลกุดจิกพื้นที่ทั้งหมดอยู่ในเขตรับผิดชอบขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นสองหน่วยงานนำกันครับ คือเทศบาลตำบลกุดจิก แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลกุดจิก อยู่ห่างจากตัวอำเภอสูงเนินมาประมาณเก้ากิโลเมตรครับ จากประวัติความเป็นมา จากคำบอกเล่าที่เราสืบทอดต่อๆกัน เพิ่นว่าก่อนที่สิเป็นตำบลกุดจิกนั่น เพิ่นว่ามีลำคลองน้อยใหญ่ไหลผ่านท้องที่อำเภอสูงเนิน แล้วก็บรรดาลำคลองเหล่านี้มีอยู่คลองหนึ่งที่ไหลแยกออกมาจากคลองอื่นๆไหลโคดเคี้ยวผ่านหมู่บ้านต่างๆแล้วก็มาสิ้นสุดอยู่ตรงต้นจิกใหญ่ต้นหนึ่งด้วยความอุดมสมบูรณ์ในท้องที่ก็ได้มีชาวบ้านย้ายมาจากถิ่นอื่นมาตั้งบ้านเฮือน แล้วก็ได้มีบ้านมีเฮือนนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขยายออกจนกลายเป็นหมู่บ้าน แล้วก็ตั้งชื่อหมู่บ้านนี่ว่าบ้านกุดจิก ซึ่งตั้งตามคลองน้ำที่ชาวบ้านเอิ้นตะกุดนะครับ ซึ่งเป็นภาษาถิ่น คันภาษาอีสานบ้านเฮากะว่ากุดนะครับ ทั้งพี่น้องไทยโคราชเพิ่นเอิ้นตะกุดนะครับ น้ำสายนี้ที่เว้าไปนะครับ ไหลมาหยุดอยู่ตรงต้นจิก ก็จังได้เป็นที่ไปที่มาของชื่อหมู่บ้าน ต่อมาหมู่บ้านก็ได้เจริญขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้ถูกยกฐานะขึ้นเป็นตำบล เอิ้นตำบลกุดจิก แล้วก็ได้มีการค้นพบโครงกระดูก ถ้วยชาม ดาบของโบราณ ซึ่งก็เป็นคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ บริเวณดังกล่าวเพิ่นว่าน่าสิเป็นสนามรบโบราณนะครับ เดิมนั้นในเขตพื้นที่ตำบลกุดจิกมีอยู่หกหมู่บ้านนำกันครับ คือหมู่ที่หนึ่งบ้านกุดจิก หมู่ที่สองบ้านบุ หมู่ที่สามบ้านสลักใด หมู่ที่สี่บ้านขาม หมู่ที่ห้าบ้านสลักใด หมู่ที่หกบ้านโนนตะโก ต่อมาได้มีการแยกบ้านกุดจิก หมู่ที่หนึ่งและบ้านบุ หมู่ที่สอง ออกมาจัดตั้งเป็นสุขาภิบาลกุดจิก ปัจจุบันได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลมาเป็นเทศบาล ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี พอศสองพันห้าร้อย สี่สิบสอง ส่วนที่เหลืออีกสี่หมู่บ้าน ก็ให้ขึ้นอยู่กับ ตำบลกุดจิกเดิม ต่อมาก็ได้รับการยกฐานะจากสภาตำบลเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลกุดจิก เมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในส่วนพื้นที่ของเทศบาลตำบลกุดจิกเพิ่นกะ ยังมีสถานีรถไฟ ตั้งอยู่ครับ เป็นสถานีรถไฟชั้นสาม เรียกว่า สถานีรถไฟประจำตำบลอยู่ห่างจาก กรุงเทพกะประมาณสองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตร ให้บริการด้านคมนาคมขนส่งนะครับ โดยสารรับส่งสินค้า เพื่อไปยังสถานีต่างๆในเส้นทางสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ยังรับจองตั๋วรถไฟทุกสายทุกขบวนล่วงหน้าได้บ่เกินหกสิบมื้อครับ หากว่าพี่น้องสัญจรไปมาสิมาขึ้นมานั่งรถไฟก็มาจองตั๋วได้ที่สถานีรถไฟหม่องนี้นะครับ ตำบลกุดจิกมีอาณาเขตพื้นที่อยู่ติดกับท้องถิ่นใกล้เคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับตำบลโคกย่างอำเภอสูงเนินและก็ตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลโคกกวดอำเภอเมืองนครราชสีมา ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตอำเภอสูงเนิน ฝั่งด้านทิศใต้ ติดกับเขตตำบลหน้ากลางอำเภอสูงเนินนำกันครับ ได้นำข้อมูลความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องชาวตำบลกุดจิกมาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องท่านผู้ชมฟังแล้วกะสิพังพายง่ายยาง หาสืบหาส่อ เลาะพาพี่น้องชมบ้านชมเมืองอีกหม่องใหม่ครับ จังค่อยพบค่อยพ้อกันคลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ